สวัสดีครับผม Chowanchannel นะครับ ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยทุกๆวันเสาร์วันอาทิตย์และก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ก็วันนี้ผมได้ทำการประมูลของสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น อ่าเขาเรียกว่าทั่งนะครับทั่งเอาไว้ใช้งานเอาไว้สำหรับ ดัดชิ้นงานเอาไว้เคาะเหล็กเอาไว้เคาะอะไรตามที่เราต้องการได้นะครับ ก็อันนี้เป็นทั่งขนาดกระทัดรัดนะครับ ขนาดกระทัดรัด ขนาดเล็กขนาดเท่าประมาณฝ่ามือนะครับ ก็ ตัวนี้จะเหมาะสำหรับงานเล็กๆน้อยๆที่ที่ไม่ใช่งานหนักนะครับ ก็ตัวนี้นะครับขนาดก็อยู่ที่ประมาณ สิบสี่เซน นะครับเนี่ยสิบสี่เซน สิบสี่เซน กว้างประมาณแปดเซนนะครับ สูงหกเซนน้ำหนักตัวนี้ก็อยู่ประมาณหนึ่ง หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ กิโลนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับ ว่าข้างในมันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ภายในมันนะครับ ก็ เป็นทั่งขนาดพอดีกับฝ่ามือนะครับ พอดีกับฝ่ามือ ฐานด้านล่างก็เขาก็จะกลึงมาให้นะครับ ลักษณะภายนอกนะครับ ก็จะเป็นตัวที่เอ่อ เหมือนเขาเขาหล่อมานะครับ เป็นเหล็กหล่อ เหล็กหล่อมาแล้วก็ด้านล่างกับด้านบนเนี่ยเขาเอาไปเอาไปกลึงนะครับ ส่วนหัวด้านบนตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดเราจะใช้งานมันก็จะผิวมันจะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะครับ เราก็ต้องเอาเอาไปแต่งเองนะครับตัวนี้ ส่วนด้านบนนะครับ อันนี้เรียบเนียนดีนะครับ ด้านล่างก็เรียบเนียนดีนะครับ มีรูมาให้สี่รูนะครับสำหรับเอาไว้ยึดทั่งแบบนี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับงานเล็กๆน้อยๆนะครับ ได้ง่ายๆนะครับ ตัวนี้ก็ผมซื้อมาในราคา ผมประมูลมานะครับ ประมูลมาในราคา ร้อยกว่าบาทนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองไปหาประมูลได้นะครับ ใน นี่นะครับ ยี่ห้อของเขานะครับ ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรนะครับ แต่ผมอยากเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าเออมันตัวเล็กกระทัดรัดน่าใช้ดีนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองไปหาประมูลได้นะครับ น้ำหนักพอประมาณเลยนะครับ ผิวด้านนอกนะครับ ผิวด้านนอกจะเป็นผิวของเหล็กหล่อนะครับ ของเหล็กหล่อ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ผมซื้อมาประมูลมานะครับ ก็ยังไม่ได้ใช้งานอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อนนะครับ ผมว่ามันน่าใช้นะครับ ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เอามาให้ดูเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะให้ ผมประมูลอะไรมา แล้วก็เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกัน แล้วก็คุณภาพเป็นยังไงราคาเป็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนะครับ ก็วันนี้ผม Chowanchannel ลาไปก่อน สวัสดีครับ